สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูบัวในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อของ adjective order เอ๊ะ และ adjective order เป็นยังไงนั้น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนคำคุณศัพท์กันก่อนนะคะคำคุณศัพท์หรือที่เราเรียกเขาว่า adjective นะคะ ก็คือคำที่นำหน้าคำนามใช่ไหมคะ และทำหน้าที่ขยายคำนามนั้นๆให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ adjective หรือคำคุณศัพท์นั่นเอง เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาเข้าสู่การเรียงลำดับคำคุณศัพท์กันบ้างนะคะ ในหนึ่งประโยคเด็กๆสามารถใช้คำคุณศัพท์ได้มากกว่าหนึ่งคำเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญเราจะต้องรู้ว่าเราควรจะเรียงลำดับเขาอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าลำดับที่หนึ่งจนถึงลำดับสุดท้ายควรจะเป็นคำไหนบ้างนะคะ ซึ่ง ลำดับแรกนะคะก็คือ determiner determiner ก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนามนั่นเองนะคะ ลำดับที่สองของเรานะคะก็คือ opinion opinion ก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกความคิดเห็นนั่นเอง ลำดับที่สามนะคะ size size ก็คือคำที่ระบุหรือบอกขนาดนะคะ ลำดับที่สี่ shape นะคะก็คือรูปร่างนั่นเองนะคะ ต่อไปลำดับที่ห้าของเรานะคะก็คือ age นะคะก็คืออายุนะคะและลำดับสุดท้ายของเราก็คือ color นะคะก็คือสีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลำดับนะคะการเรียงคำคุณศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าในแต่ละกลุ่มหกกลุ่มเมื่อสักครู่นี้มีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ ลำดับแรกของเราเลยเมื่อกี้นะคะก็คือ determiner ก็คือคำคุณศัพท์บ่งชี้นะคะ อันนี้ก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนามนะคะ อาจจะเป็นคำที่เฉพาะเจาะจงหรือว่าอาจจะบอกจำนวนนะคะ แสดงปริมาณ หรือแม้แต่คำที่แสดงความเป็นเจ้าของก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่น a an นะคะ this that this those นะคะ หรือจำนวนนะคะ two three four five นะคะ นอกจากนั้น my your his her ได้หมดเลยนะคะ ดูตัวอย่างประโยคนี้นะคะ I have two books. I have two books นะคะ ฉันมีหนังสือสองเล่ม เด็กๆดูคำนามสิคะ คำนามคือคำว่า books นะคะ เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์ของเราจะอยู่หน้าคำนามใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้นะคะคำคุณศัพท์ก็คือ two ที่แปลว่าสองนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป she is my friend. She is my friend. เราหาคำนามก่อน คำนามคือคำว่า friend ใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำคุณศัพท์ของเรานะคะก็คือคำว่า my นั่นเองนะคะ She is my friend. เธอเป็นเพื่อนของฉันนะคะ กลุ่มที่สองนะคะก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความคิดเห็นหรือบอกความคิดเห็นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่า beautiful ที่แปลว่าสวยนะคะ ugly น่าเกลียด bad แย่นะคะ good ดีนะคะ ดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Belle buys beautiful dresses. Belle buys beautiful dresses. Belle ซื้อชุดเดรสที่สวยนะคะคำนามของเราก็คือคำว่า dress นะคะ dresses นะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ พอเป็นชุด dress หลายชุดนะคะ เราจะเติม es เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์ของเราก็คือคำว่า beautiful นะคะ ที่แปลว่าสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ วางอยู่หน้าคำนามเพื่อทำหน้าที่ขยายคำนามนั้นให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างต่อไป They are good students. They are good students. พวกเขาเป็นนักเรียนที่ดีนะคะ คำนามของเราคือคำว่า students นะคะ ฉะนั้น adjective ของเราก็คือคำว่า good ที่แปลว่าดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำกลุ่มนี้ก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกความคิดเห็นนั่นเองค่ะลำดับต่อไปนะคะก็เป็นคำคุณศัพท์ที่ใช้บอกขนาดนะคะ หรือ size นั่นเองนะคะ อย่างเช่น big ใหญ่นะคะ small เล็ก long ยาวนะคะ short ที่แปลว่าสั้นหรือเตี้ยก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I have a big table. I have a big table. ฉันมีโต๊ะตัวใหญ่หนึ่งตัวนะคะ คำนามของเราก็คือคำว่า table นะคะส่วน adjective ของเราก็คือคำว่า big นั่นเองนะคะ ที่แปลว่าใหญ่นะคะ ต่อไป she has short hair. She has short hair นะคะ เธอมีผมสั้นนะคะ คำนามของเราก็คือคำว่า hair นั่นเอง adjective ของเราก็คือคำว่า short นะคะ ในที่นี้แปลว่าสั้นนะคะ เธอมีผมสั้นนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็เป็นคำคุณศัพท์ที่บอกรูปร่างนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่า round ที่แปลว่ากลมนะคะ square สี่เหลี่ยม หรือ triangle ก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I have a round table. I have a round table. ฉันมีโต๊ะกลมๆนะคะ มีโต๊ะกลมหนึ่งตัว คำนามของเราคือคำว่า table นะคะ ฉะนั้น adjective ของเราก็คือคำว่า round นั่นเองนะคะ ต่อไป Sam has a square table. Sam has a square table นะคะ Sam มีโต๊ะสี่เหลี่ยมหนึ่งตัวนะคะ คำนามของเราก็คือ table นะคะ ส่วน adjective ของเราก็คือคำว่า square นั่นเองนะคะ ที่แปลว่าสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะคำคุณศัพท์ที่บอกอายุนะคะ ก็จะมีคำว่า young ที่แปลว่าหนุ่มสาวนะคะคำว่า old ที่แปลว่าเก่าหรือแก่นะคะคำว่า new ที่แปลว่าใหม่นะคะ อย่างเช่น An old man drinks coffee. An old man drinks coffee นะคะคำนามของเรานะคะในที่นี้ก็คือคำว่า man นั่นเอง adjective ของเราก็คือคำว่า old นะคะ ชายชราหนึ่งคนนะคะ หรือผู้สูงอายุหนึ่งคนก็ได้นะคะ ดื่มกาแฟนะคะ This is a new computer. This is a new computer. อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ตัวใหม่นะคะคำนามคือคำว่า computer นะคะ adjective ของเราคือคำว่า new นะคะ ก็คือบอกอายุนั่นเองว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะนะคะ และลำดับสุดท้ายของเรานะคะก็คือสี สีในที่นี้ก็คือทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น blue green pink black yellow นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ที่เป็นสีนะคะ อย่างเช่น Linda buys a pink skirt. Linda buys a pink skirt นะคะ Linda ซื้อกระโปรงสีชมพูนะคะ คำนามของเราก็คือคำว่า skirt นะคะ แล้วก็ adjective ของเราก็คือสีนะคะ ก็คือ pink นะคะ สีชมพูนั่นเอง ต่อไป she has a red car. She has a red car. เธอมีรถยนต์สีแดงนะคะ คำนามก็คือคำว่า car นะคะ ส่วน adjective ของเราก็คือ red สีแดงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะ เรามาทบทวนลำดับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลำดับแรกนะคะในการเรียงคำคุณศัพท์ให้ถูกต้องเลยนะคะลำดับที่หนึ่งเราจะเริ่มต้นที่คำนำหน้านามนะคะ ลำดับที่สองก็จะตามด้วยคำคุณศัพท์ที่บอกความคิดเห็นนะคะและถัดมาก็จะเป็นคำคุณศัพท์ที่บอกขนาดนะคะ ลำดับต่อไปก็คือรูปร่างนะคะแล้วก็อายุนะคะและสุดท้ายเลยก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกสีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคนี้นะคะ They buy seven big black dogs นะคะพวกเขาซื้อสุนัขนะคะสีดำตัวใหญ่เจ็ดตัว เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมลูกเขาใช้คำคุณศัพท์กี่คำเอ่ย อ่าใช้คำคุณศัพท์ตั้งสามคำเลยนะคะทีนี้เรามาดูคำนามกันก่อนนะคะคำนามของเราก็คือคำว่า dogs นะคะแปลว่าสุนัขนั่นเอง adjective ของเรามีด้วยกันสามคำคือ seven big แล้วก็ black นะคะคราวนี้เราจะมาดูว่าเขาเรียงลำดับไว้ถูกต้องไหมนะคะ เราเริ่มจากอะไรเอ่ย seven seven คืออะไรคะ อ่าคือคำนำหน้านามถูกต้องนะคะถัดมาคือ big big คือคำที่บอก ขนาดนะคะ และสุดท้ายคือ black black คือสีอ่าเพราะฉะนั้นเขาเรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะเห็นไหมลูกตามลำดับเลยหนึ่ง สองไม่มีก็ไปเป็นลำดับที่สาม สี่ ห้าไม่มีก็ไปเป็นลำดับที่หกอ่าแสดงว่าประโยคนี้เรียงได้ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไปกันเลยนะคะ I have a beautiful small car. I have a beautiful small car. ฉันมีรถยนต์นะคะคันเล็กที่สวยงามหนึ่งคัน เรามาดูกันนะคะว่าประโยคนี้เขาเรียงลำดับคำคุณศัพท์ไว้ถูกต้องหรือไม่นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องหาเลยก็คือคำนามนะคะคำนามในประโยคนี้ก็คือคำว่า car นั่นเองนะคะคำว่า car ที่แปลว่ารถยนต์นะคะ adjective ของเรานะคะคำคุณศัพท์ของเรามีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามคำนะคะก็คือ a beautiful แล้วก็ small นะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาเรียงลำดับถูกหรือไม่ตัวแรกนะคะก็คือ a a คือคำนำหน้านามถูกต้องนะคะถัดมาคือคำว่า beautiful beautiful ก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกความคิดเห็นถูกต้องและ adjective ตัวสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า small small แปลว่าเล็ก เป็นคำที่บอกขนาดอ่าถูกต้องเลยนะคะอันนี้เรียงเลยหนึ่ง สอง สามถูกต้องนะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ She has a pretty green dress. She has a pretty green dress นะคะ เธอมีชุดเดรสสีเขียวที่น่ารักหนึ่งตัวนะคะหนึ่งชุด คำนามของเราก็คือคำว่า dress นะคะ adjective ของเรามีทั้งหมด สาม คำเหมือนเดิมนะคะ สาม คำคือ a pretty แล้วก็ green นะคะ ทีนี้เรามาดูลำดับกันบ้างนะคะ คำแรกก็คือ a a คือคำนำหน้านามถูกต้องนะคะ ต่อไป pretty pretty ก็คือคำที่บอกความคิดเห็นนะคะ และสุดท้าย green ก็คือสีนั่นเองนะคะ เขาเรียงลำดับได้ถูกต้องเลยนะคะเอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาสู่ประโยคต่อไปกันเลยนะคะ ประโยคนี้คือ She has ten new white cats นะคะ She has ten new white cats นะคะ เธอมีแมวนะคะ สีขาวตัวใหม่ สิบ ตัวเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าเขาเรียงลำดับคำคุณศัพท์ไว้ถูกต้องหรือไม่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือคำนามนั่นเอง คำนามในประโยคนี้คือ cats ถูกต้องนะคะ แมวนะคะ แมวเป็นคำนามนะคะ คราวนี้เด็กๆลองดูสิคะว่าคำคุณศัพท์ในประโยคนี้มีทั้งหมดกี่คำลูก มีทั้งหมด สาม คำนะคะ คือคำว่า ten new แล้วก็ white นะคะ ten เป็นจำนวนใช่ไหมคะ ten แปลว่า สิบ เพราะฉะนั้นก็คือคำนำหน้านามนั่นเองถูกต้องนะคะ ตัวต่อไปคำคุณศัพท์ตัวต่อไปก็คือ new new แปลว่าใหม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำคุณศัพท์ที่บอกอายุนั่นเองนะคะ และคำคุณศัพท์ตัวสุดท้ายของเราก็คือคำว่า white white แปลว่าสีขาว เพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือสีนั่นเองนะคะ ดังนั้นประโยคนี้เขาเรียงลำดับไว้ถูกต้องเลยนะคะ She has ten new white cats นะคะ เธอมีแมวสีขาวตัวใหม่ สิบ ตัวเลยนะคะต่อไปนะคะ คราวนี้เด็กๆเปิดในหนังสือ English Exercise นะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ หากใครที่ไม่มีหนังสือนะคะ ครูบัวแนบใบกิจกรรมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวน์โหลดออกมาทำได้เลยนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการบ้านของเด็กๆนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่ นะคะ จงเรียงคำคุณศัพท์ตามลำดับให้ถูกต้อง แต่เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน ห้า ข้อนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปลองทำแบบฝึกหัดนี้พร้อมกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ครูบัวขึ้นลำดับไว้ให้ด้วยนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดูประกอบได้เลยนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาให้คำว่า big bird black อะมานะคะ เรียงใหม่ก็จะได้ว่า a big black bird นะคะ นกสีดำตัวใหญ่หนึ่งตัวนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้คำว่า cheap a ruler เรียงใหม่จะได้ว่ายังไงลูก เรียงใหม่ก็จะได้ว่า a cheap ruler นะคะ ไม้บรรทัดราคาถูกหนึ่งอันนะคะ a เป็นคำนำหน้านาม cheap เป็นคำที่บอกความคิดเห็น และสุดท้าย ruler เป็นคำนามนะคะ คำนามจะอยู่ท้ายสุดเสมอนะ ข้อสอง ให้คำว่า pink ruler a short เรียงใหม่จะได้ว่า a short pink ruler ถูกต้องนะคะ a เป็นคำนำหน้านาม คำว่า short บอกขนาด pink คือสีนั่นเอง และสุดท้าย ruler คือคำนามนะคะ ไม้บรรทัดสีชมพูอันสั้นนะคะ หนึ่งอัน ข้อสาม ให้คำว่า yellow a balloon small นะคะ เรียงใหม่จะได้ว่ายังไงดีคะ เรียงใหม่ก็จะได้ว่า a small yellow balloon นะคะ a คือคำนำหน้านามใช่ไหม small คือขนาด yellow คือสี balloon คือคำนามนะคะ ตามลำดับเลยนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ให้คำว่า a book thick green เรียงใหม่ได้ว่ายังไงดีลูก ได้ว่าอ่าเก่งมากเลยใครเรียงถูกต้องนะคะ คำตอบข้อสี่คือ a thick green book นะคะ a คือคำนำหน้านาม thick เป็นขนาดนะคะ green คือสีแล้วก็ book คือคำนามนั่นเองนะคะ หนังสือเล่มหนาสีเขียวนะคะ หนึ่งเล่ม ข้อห้า ข้อนี้มีแค่สามคำเอง เด็กๆลองเรียงดูสิคะ คำตอบคือ a tall boy ถูกต้องนะคะ a tall boy นะคะ a คือคำนำหน้านาม tall แปลว่าสูง เป็นขนาด boy คือคำนามนะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้วันนี้ที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือ adjective order นะคะ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่ทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะ ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะตำแหน่งการวางของเขาก็คือจะอยู่หน้าคำนามนั่นเองนะคะ แต่อย่าลืมว่าในหนึ่งประโยคสามารถมีคำคุณศัพท์ได้มากกว่าหนึ่งคำ แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้แล้วก็ต้องจำให้ได้เลยคือลำดับนะคะ เราจะเริ่มต้นที่คำนำหน้านามนะคะ ถัดมาก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกความคิดเห็นนะคะ แล้วก็คำคุณศัพท์บอกขนาด คำคุณศัพท์บอกรูปร่าง แล้วก็อายุ และสุดท้ายก็คือสีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ adjective order กันพอสมควรแล้วนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ หรือจากหนังสือ English Exercise หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ต่อจากข้อเมื่อกี้ที่เราได้ทำไปพร้อมกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ทบทวนความรู้บ่อยๆนะ พบกับครูบัวได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ